ว่าเขานัดกองกันเจ็ดโมง
แจ็คเพื่อนเพิ่งออกจากบ้านเลย
โอ้โห
คุณตื่นกี่โมงเขานัดกองเจ็ดโมงคุณตื่นกี่โมงครับ
เจ็ดโมงสี่เจ็ดโมงสี่สิบ
โอ้โห
location บอกว่าอีกสามสิบนาที
โอ้โห
มันนี่คือพวกคุณไม่เหมือนเดิมมันเลยคือคุณถ่ายกันตรงเวลาเลยเหรอ
ตรงเวลาเลย
ไม่มีพลาดเลย
หลังกล้องอ่ะทีมงานจะมาช่วยคุณ แต่ผมแพ้อยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยผมต่อให้ดีกว่า
ต่อโอ้ต่อด้วย
เดี๋ยวพี่เอสเนี่ยจะเป็นคนพูดตลอดเวลาว่าคุณควรทำยังไงแต่ของผมเนี่ยไม่มีใครแนะนำ
แข็งใจไปเพื่อนอีกแป๊บเดียวจะจบแล้วเพื่อน
พี่เอสครับอุปกรณ์ผมครบครับ ไอ้แจ็คเหมือนมึงยืนหาวห้านาที
ใส่ที่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงหาวมึงดังขนาดนั้นเลยเหรอ จนกูง่วงตาม
มึงลองถือดิ ติช่าขอนอนด้วย
เมื่อกี้เนี่ยเราแข่งกันกลางเต็นท์นะครับสรุปนะครับแก๊งอสรมิตรของเรานะครับสามคนไม่ไปถึงไหนเลยนะครับติช่าแป๊บเดียวต่อคนเดียวเนี่ยเสร็จเลย
คือเราอ่ะไม่เคยอยู่
แป๊บนึงนะ
ไปแจ็คสบายไปเปล่า
มึงนัดเช้าทำไมอ่ะกูถามหน่อยอ่ะมึงนัดเช้าทำไม
ผมมาตรงเวลานะผมไม่ผิดนะ
แต่ว่าเต็นท์ดูดีมากทั้งสองแบบเลยเต็นท์ของติช่าเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบ
อเมริกัน
มากเลยเหรอ
ไม่ยากขนาดนั้น
ใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบนาที
แล้วเขาทำคนเดียวจริงๆนะครับคุณผู้ชมไม่มีใครไปช่วยเขาเลยนะ
เอางี้เลยอ่ะเดี๋ยวฝากผลงานเลยว่ามีอะไรบ้าง
ยังยัง
ไอ้แจ็คเพิ่งยังไม่ได้เริ่มคุยเลย
คนเปิดช่องมานึกว่าติช่าขายเต็นท์นะคนงงนะ
ไม่ใช่ก็ต้อง
กูบอกก่อน
ตอนนี้คนฮิตเที่ยวแบบเต็นท์เยอะ
อ๋อ โอเคโอเคได้
ให้ความรู้กันบ้าง
มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า
ให้คุณว้าวได้ไหมผมว่าว้าวได้ว้าวของว้าวของยิ่งกว่าคนอีสาน
นี่
ว้าวทุกวันยกเว้นวันนี้วันตื่นสาย
ไม่ได้ว้าวเลย
แล้วคุณยังไงคุณไปอยู่สวีเดนได้ไงอ่ะ
ก็ไปอยู่สวีเดนเพราะว่าเอ่อมีพ่อเลี้ยงไม่ชาวสวีเดนมีพ่อเลี้ยงไม่ชาวสวีเดนย้ายไปก็เลยเรียนพูดภาษาสวีเดน
แล้วอย่าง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 คุณเนี่ยเวลาดูมุกภาษาไทยอะไรเงี้ยเข้าใจไหมหามุกแบบไหนหาชอบแบบไหน
หามาก เออเส้นตื้นมากเลยค่ะหาทุกมุกอะค่ะคิดว่าเอาจริงๆนะประเทศไทยอะขำแบบฟันหลุดได้อะคือของสวีเดนมันจะเป็นคำแบบ
ฟันหลุดเหรอ
แบบเออเออสนุกดีแต่นี่มันแบบว่าเฮ้ยทำไมคนมันตลกขนาดนี้คนประเทศไทยโคตรตลกเลยนะเห็นหน้าแล้วแบบตลกแล้วอะ มันเห็นหน้าแจ็คแบบชิมันต้องตลกแน่ๆเลยอะ คือให้เขารู้สึกว่าเราสามารถคุยได้
เอายังอ่ะ
เขาว่าเราจะตื่นเต้นเลยคือถ้าเกิดใครเคยดูรายการของเขาอ่ะมันไม่ใช่แบบ
ในเทปเดียวมีหมดอ่ะ
แต่ขาดอีกหนึ่งอย่างเป็นช่วงสำคัญของผม
เออเออ
ปิดรายการ ผมรอทั้งรายการเลย ผมมาแค่ปิดรายการ
อสรมิตร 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 อสรมิตร